ครับต่อมาเราจะดูข้อที่ห้าสิบเก้านะครับของตุลาคมห้าสิบสองกันครับดูดูข้อห้าสิบเก้า นะฮะพร้อมพี่มาเลยครับห้าสิบเก้าโจทย์เขาบอกว่าอย่างไรนะฮะโจทย์เขาบอกว่าสารละลายผสมนะครับที่มีความเป็นกรดสูงสุดคือข้อใด นะฮะนะเขาต้องการความเป็นกรดสูงสุดนะครับนะมีความเป็นกรดสูงสุดคือข้อใดนะครับลักษณะโจทย์ข้อนี้พี่ดูแล้วมันแม่งแม่งนะฮะ นะแม่งแม่งตรงไหนนะครับนะแม่งแม่งตรงที่ว่ามันไม่กำหนดปริมาตรมาให้อะครับ นะมันกำหนดแต่เอาความเอาสารสองตัวนะฮะเอาสารคู่หนึ่งนะครับกำหนดความข้นมาให้เอามาผสมกัน นะครับตัวไหนจะมีความเป็นกรดมากสุดมันต้องรู้ปริมาตรที่มันเข้ามาผสมกันด้วยครับ เข้าใจไหมนะลักษณะโจทย์ข้อนี้หลายคนบอกว่าถ้าก็สมมุติให้ปริมาตรมันเท่ากันไงพี่อืมนะขยันสมมุติเนาะนะฮะจริงๆแล้วข้อห้าสิบเก้าเนี่ยนะครับมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อหนูก็ต้องสมมุติประมาณนั้นละครับถูกฮะหนูเข้าใจถูกแล้วนะครับนะโจทย์มันตกไปนิดนึงอ่ะมันควรจะบอกปริมาตรมาด้วยนะครับจะบอกว่าปริมาตรเท่ากันก็โอเคนะฮะนะ นะครับข้อห้าสิบเก้าเราต้องคิดเองว่าเมื่อนำมาปริมาตรทำไมครับเท่ากันนะฮะไม่งั้นมันคิดไม่ได้ เข้าใจนะนะครับเมื่อนำมาปริมาตรเท่ากันนะครับแล้วมีช้อยมาให้เราเลือกสี่ช้อยฮะไหนลองไล่ซิเดี๋ยวพี่ขอไล่นิดหนึ่ง ช้อยแรกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะโมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับเอามาผสมกับเอามาผสมกับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ของกรดไฮโดรคลอริกครับ choice ที่สองเออวิเคราะห์ไปเลยก็ได้ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์กับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์นะฮะตัวนี้เป็นเบสแก่ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่นะครับ นะเบสแก่แล้วเจอกับกรดไฮโดรคลอริกซึ่งเป็นกรดแก่นะฮะ ความเข้มข้นเท่ากันและเราอ้างอิงว่าปริมาตรเท่ากันนะฮะเวลาทำปฏิกิริยาปั๊บกรดกับเบสหมดทั้งคู่ครับมันจะได้เกลือโซเดียมคลอไรด์ที่ละลายอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับสารผสมหลังผสมปั๊บจะมี มีสารละลายนะครับหรือมี pH ที่เป็นกลางนะครับเป็นกลางก็คือ pH เท่ากับเจ็ดนั่นเอง นะฮะส่วนข้อที่สองครับ ข้อสองเขาบอกว่าเอา ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรนะครับของ เค ซี เอ็น นะฮะผสมกับอะไรผสมกับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรของ เอช ซี แอล ครับ ไอเดียเหมือนเดิมเลยวิเคราะห์อย่างนี้ เอช ซี แอล เป็นกรดแก่นะครับ นะกรดแก่ส่วน เค ซี เอ็น เนี่ยนะครับมันเป็นเกลือที่เป็นเบสนะฮะเขาเรียกเกลือเบส เกลือเบสสรุปตัวนี้มันก็คือเบสอ่อนตัวหนึ่งอะนะฮะเบสอ่อนตัวหนึ่งทำปฏิกิริยากันพอ <coughs> พอดีไหมพอดีครับเพราะมันทำกันหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะและความข้นเท่ากันอ้างอิงปริมาตรเท่ากันโมลมันจะเท่าเพราะโมลเท่าปั๊บทำปฏิกิริยากันพอดีสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสาลายหลังการเกิดปฏิกิริยาหนูก็มองว่าเป็นกรดแก่ทำกับเบสอ่อนกรดแก่ทำกับเบสอ่อนมันก็จะได้สาลายที่มีสมบัติเป็นกรดนั่นแหละครับ โอเคนะ เบอร์สามครับ Choice ที่สาม ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรนะฮะของอะไรของ เอ็น เอ โอ เอช นี่โซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ กับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรของอีกตัวหนึ่งก็คือ เอช ซี เอ็น อ่ะวิเคราะห์สิครับวิเคราะห์อย่างนี้ นะฮะ เอ็น เอ โอ เอช ตัวนี้เป็นเบสแก่ครับ นะฮะส่วน เอช ซี เอ็น ตัวนี้เป็นกรดอ่อนฮะ เบสแก่ทำกับกรดอ่อนนะครับพอทำปฏิกิริยากันพอดีมันจะมีเกลือเกลือที่เกิดขึ้นเป็นเกลือที่เกิดจากเบสแก่กับกรดอ่อนเกลือตัวนี้สาลายหลังผสมก็จะเป็นเบสนั่นเอง นะฮะทำกันพอดีหมดทั้งคู่ได้เกลือที่มีสมบัติเป็นเบสส่วน choice ที่สี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรของ เค ซี เอ็น ผสมกับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรของอะไรนะอีกตัวหนึ่งคือ เอ็น เอช สี่ โอ เอช อือหือ วิเคราะห์ถูกไหม เค ซี เอ็น เป็นเกลือเบสครับ เกลือที่เกิดจากกรดอ่อนเบสแก่ก็คือเกลือเบสเกลือเบสมันก็มีสมบัติเป็นเบสอ่อนตัวหนึ่งนั่นแหละครับ โอเคไหม นะฮะส่วน เอ็น เอช สี่ โอ เอช ตัวนี้เป็นเบสอ่อนครับ นะฮะสรุปมันเอาเบสอ่อนสองตัวมาผสมกันสาลายหลังผสมก็ยังคงเป็นเบสอยู่ดีนะฮะนะยังคงเป็นเบสอยู่ดีน่าจะจบแล้วมั้งข้อห้าสิบเก้าจบไหม จบดิ เขาถามว่าสารละลายผสมในข้อใดมีความเป็นกรดสูงสุดนะครับอย่างที่บอกข้อนี้ถ้าจริงๆถ้าจะทำได้เนี่ยมันต้องอ้างอิงปริมาตรเราต้องรู้ปริมาตรด้วย หลายคนบอกงั้นก็อ้างอิงให้นำมาปริมาตรเท่ากันถ้าหนูคิดอย่างนั้นนะครับคิดอย่างนั้นเราก็จะวิเคราะห์ได้แบบนี้ครับ ถ้าวิเคราะห์ได้แบบนี้ปั๊บตัวที่มีความเป็นกรดมากสุดก็คงจะต้องเลือกช้อยนี้แหละครับ นะช้อยที่สอง โอเคนะนะครับแต่อย่างที่พี่บอกครับโจทย์ข้อนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์นิดหนึ่งมันควรจะให้ปริมาตรของสารละลายคู่ที่นำมาผสมกันด้วยนะฮะแต่ถ้าเราจะถูลู่ถูกลางตอบมันก็พอได้ครับนะฮะพี่เคเฉลยข้อที่สองแล้วกันครับถูถูไทยๆตามหนูไป ผ่านฮะ